ละครสั้นเรื่อง ป้าข้างบ้านขี้บ่นจะเป็นอย่างไรแล้ว ไปรับชมกันเลยค่ะ ไปดูกันเลยหนูหนูหนูมานี่มานี่ <coughs> มานี่เอ้ยหนู ป้า นี่ไงว่าและต้องเป็นป้าจิ๋วป้าข้างบ้านแน่นอนเลย เรียกหนูมาวันนี้จะบ่นหรอคะโอ้ยใช่แล้วไงแฮะไม่ใช่เฮ้ยหนูนี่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 แต่งตัวเนี่ยแต่งตัวชุดเมื่อวานหรือเปล่าเนี่ยโอ้ป้าตาบอดหรือเปล่าคะหรือตา แยกประเภทสีไม่เป็นน่ะโอ้โห เมื่อวานหนูใส่ชุดสีส้มกับสีเหลืองนะคะป้าจิ๋ว <laughs> ป้าล้อเล่นจ้า โอ้โหถ้าไม่บอกว่าล้อเล่นหนูก็ไม่รู้ว่าจะพูดยังไงเลยนะคะป้าจิ๋ว โอ้ยเด็กนี่ มีอะไรหรือเปล่าคะป้า นี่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 แต่งตัวให้มันสุภาพเรียบร้อยหน่อยดูสิโอ้โห โป๊เกินไปหรือเปล่าจ๊ะเนี่ยใส่สีชมพูจะไปอ่อยผู้ชายหรือเปล่าเนี่ยนี่นี่นี่ ใส่สีชมพู ผิดเหรอป้าหนูใส่สีชมพูเนี่ยมันผิดเหรอ อีกอย่างหนึ่งนะชุดป้าเนี่ยเอวลอยเลยเนี่ยเนี่ยเนี่ยป้าเมนเลอะว้ายตายแล้วเมนเมนเมนอุ๊ยลืมไปป้าไม่มีเมนป้าเป็นผู้ชายป้าเป็นสาวสองนี่อ้าวอีเด็กนี่หนูล้อเล่นนะคะป้า เดี๋ยวหนูมานั่ง ชมเลยค่ะนี่เหม็นเหม็นกีอย่ามาอยู่แถวนี้นะ นี่ป้านี่ หัดเถียงผู้ใหญ่โอ้โหป้าไม่ใช่ผู้ใหญ่แล้วนะคะป้าคือคนแก่ไปก่อนนะคะป้าจิ๋วเดี๋ยวหนูไปซื้อน้ำก่อนนะเดี๋ยวหนูมาโอ้ยได้เลยจ้ะรีบไปแล้วก็รีบมาใส่หัวไปก็ได้เลยจ้ะโหแบบนี้ก็ดีสิป้า โอเค โอ้ยเสียงฉันเนี่ยหายไปหมดแล้วเดี๋ยวไปซื้อน้ำก่อนดีกว่า สวัสดีค่ะพี่จิตตเลตเอาชาเขียวหนึ่งค่ะ ได้เลยจ้านี่จ้าขอบคุณค่ะพี่จินตเลตโอเคเดี๋ยวเราไปก่อนดีกว่างั้น เฮ้ยไม่อยากฟังป้าจิ๋วบ่นเลยโอ้ยชอบบ่น พอเราพูดนิดหน่อยก็ว่าเราเถียงเนี่ยนะป้าสมัยนี้ไม่รู้จักเด็กสมัยนี้เอาจริงๆเลยคำพูดฉันเนี่ยโหนมานี่มานี่ป้ามีเรื่องอะไรจะเม้ามอยว้าวมานี่ มาแล้วค่ะป้าจิ๋ว แกรู้จักบ้านนุชปะโหป้าจะมาเม้ามอยอารมณ์เหมือนแบบเม้ามอยกับแม่หนูเลยอะแบบนี้หนู no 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 หนูไม่เอาค่ะป้า no way no หนูไม่ค่ะ นี่เฮ้ยเด็กนี่ ออกไปเลยนะ ถ้าไม่เอาก็ออกไปโอ้ยเหม็นเกะ อ้าวป้า ป้านี่นิสัยเสียจริงๆเลย ชวนฉันพูด ก็มาว่าฉันนู่นนั่นนู่นนี่โอ๊ย เดี๋ยวเดี๋ยวเสียงฉันมันไปหมดแล้วเนี่ย ก็ขอจบกันไปเป็นเพียงเท่านี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็คอมเมนต์ให้เราด้วยนะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะคะ ไปก่อนค่ะเพื่อนๆไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย